และนี่ก็คือฟาร์มกระบองเพชรอัตโนมัตินะครับหรือว่า bone meal อัตโนมัติก็แล้วแต่นะครับผม อุปกรณ์ที่เราจะได้มาก็คือเป็นอันนี้นะครับเป็นกระบองเพชรกับ bone meal นะครับผมนี่ได้ประมาณนี้เลยก่อนที่จะไปรับชมวิธีการสร้างเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับและนี่ก็คืออุปกรณ์ในการสร้างฟาร์มต้นกระบองเพชรนะครับแล้วก็ bone meal นะครับผมนี่อุปกรณ์ก็จะมีจำพวกนี้เลยนะครับตึ๊บตึ๊บตึ๊บนี่ก่อนอื่นเลยนะครับให้เราหาพื้นนะครับขุดไปประมาณเก้าคูณหกบล็อกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนี่อย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่นะครับให้ได้ประมาณนี้เห็นปะหกคูณเก้านะครับหก เก้านี่เห็นไหมหกคูณเก้านะครับผมเสร็จแล้วด้านในเนี่ยให้เราลื้อนะครับผม เราใส่เป็นบล็อกอะไรก็ได้นะครับในที่นี้ ชึบชึบ นี่นะครับเราก็จะได้ประมาณนี้หกคูณเก้าใช่ไหมครับแล้วเราก็วางอย่างนี้นะครับกำแพงไว้ปึ๊บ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  ตึ๊บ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  นี่ครับให้เราวางเป็นอย่างนี้นะครับผมนี่ล้อมรอบอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้เราเอาทรายนะครับเอาทรายเนี่ยวางไว้อย่างนี้ ห่างหน่อยก็อย่างนี้ นี่นะครับประมาณนี้แล้วก็ทำอย่างนี้เหมือนกันเลย ปึ๊บนี่ให้มันได้ประมาณนี้นะครับผมพอได้แล้วใช่ไหมครับให้เราเอานี่วางต้นกระบองเพชรตึ๊บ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  ชึบชึบ อู้ยโตอย่างไวต่อไปนะครับให้เราเอานะครับเอากระจกเนี่ยวางไว้ตรงนี้ ตึ๊บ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 นี่ให้ได้ประมาณนี้นะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยให้เราเอาน้ำนะครับมาใส่มุมนี้ กับอีกมุมนี้ตึ๊บนี่ใส่สองมุมอย่างนี้น้ำมันจะไหลประจบกันอยู่ตรงนี้นะครับผม มันจะได้ประมาณนี้เราลองเราลองโยนของได้นะครับปึ๊บนี่ น้ำมันจะไหลมาที่นี่ใช่ไหม ถ้ามันไหลมาที่นี่เนี่ยให้เราขุดลงไปสองบล็อกปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะครับ เราสามารถถ้าเราอยากได้แค่ ต้นกระบองเพชรนะครับเราก็ใส่แค่นี้ได้นะครับ นี่แล้วก็เอา hopper เนี่ยมาใส่ตรงนี้ ใช่ไหมถ้าเกิดว่า เนี่ยกระบองเพชรเนี่ยมันไหลลงมาปึ๊บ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 นี่เราก็จะได้ต้นกระบองเพชรนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ ใช่ไหม เออ ถ้าเกิดได้กระบองเพชรเนี่ยเราฟาร์มได้ปุ๊บมันก็จะไหลเข้ามาในนี่นะครับผม นี่ประมาณนี้แต่ว่าเราเราไม่เอากระบองเพชรนะครับเราจะเอาเป็นอันนี้นะครับ นี่เราจะเป็น bone meal ด้วย เราก็ทำอย่างนี้ ชึบ ปึ๊บอย่างนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราขุดลงมาอีกอ่า ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ เสร็จแล้วเนี่ยให้เรา วางกล่องไว้ตรงนี้ตึ๊บตึ๊บนี่ประมาณนี้ แล้ววางปึ๊บนี่ให้มันได้อย่างนี้ นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ hopper แล้วก็ hopper คอม comparator อะไรสักอย่างนะครับแล้วก็เอา hopper เนี่ยหันเข้าไปในนี่นะครับผม อยากรู้ว่ามันอยากรู้ว่ามันทำงานได้ไหมครับให้เราเอาของใส่เข้าไปในนี้อันหนึ่งปุ๊บ เฮ้ย ไม่ไม่ไม่กระบองเพชรใส่นี่ มันก็จะลงมาอย่างนี้นะครับผม ปุ๊บเสร็จแล้วพอเสร็จใช่ไหม hopper ก็จะดูดเข้าไปแล้วเราก็จะได้ bone meal มาประมาณนี้นะครับผมส่วนตรงนี้ก็เราก็อุดไปเลยได้ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ แล้วแต่ทุกคนนะครับว่าจะเอาอะไรจะเอาเป็น ถ้าถ้าจะเอาเป็นกระบองเพชรเนี่ยเราก็เอาอันนี้ออกไปแล้วก็ใส่เป็นกล่องเลยแค่นั้นเอง ตึ๊บนี่อันนี้เราก็ใส่อย่างนี้ ปุ๊บอย่างนี้ตึ๊บเสร็จแล้วเราก็เอาอันนี้มาใส่นะครับ อ่าปุ๊บนี่แล้วก็เปิดอย่างนี้แล้วก็ตึ๊บนี่ประมาณนี้ แล้วตรงนี้เราจะทำไงกับมันให้มัน auto นะครับให้เราวางอันนี้เข้าไป ปุ๊บสองชั้นอย่างนี้ เสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็มาอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บนี่ ตึ๊บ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 นี่ครับประมาณนี้แล้วก็ทำอย่างนี้ลากยาวมาเลย เนี่ยตรงนี้แล้วก็ปุ๊บทำอย่างนี้ตึ๊บนี้ ตึ๊บโอ้ยไม่ไม่ไม่ เนี่ยเราก็วางไว้อย่างนี้เอ้ยไม่ใช่แหม ประมาณนี้เอ้ยทำไมมันไม่ร่วงอ่ะ อ่า แทนอย่างนี้ก็ได้แล้วกัน นี่ฮะเราเราวางไว้อย่างนี้เลย ผิดพลาดนิดหน่อยนะฮะนี่ครับเราวางไว้อย่างนี้ให้มันตรงกับต้นกระบองเพชรของเรา นะครับในที่นี้เนี่ยมันต้นกระเอ้ยทำไมมันทะลักมาด้านหลัง แต่มันอ่าอะไรดูงงๆนะครับมันก็จะอย่างนี้ต้นกระบองเพชรเนี่ยเราก็จะทำงานอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปตกแต่งกันนิดหน่อยดีกว่าอ่าตกแต่ง ตึ๊บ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 สาม เอาละครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับฟาร์มกระบองเพชรอัตโนมัตินะครับกับ bone meal ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
เดี๋ยวนี้ WangZiJao มีบริการเติมเกมแล้วนะครับ มีทั้งเติมเกม เติมเงินมือถือ บัตรเติมเงินราคาถูก จ่ายได้ทั้งพร้อมเพย์ True Money Wallet และอีกหลายช่องทาง มีแอดมินน่ารักน่ารักพร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะเติมเกมเติมเงินมือถือ นึกถึงพวกเรา WangZiJao บริการเติมเกม